5 อาชีพสุดปังสายวิศวะระบบรางมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เหมือนกระดิ่งมันเสีย <laughs> ทำไมเราต้องเรียนวิศวะระบบรางครับน้องดีเดลน้องอันรอบตัวเราเนี่ย มีแต่รถไฟแล้วก็รถไฟฟ้า BTS MRT วิศวะระบบรางเนี่ยก็เรียนเพื่อไปซ่อมเรื่องพวกนี้ถ้าน้องเนี่ยโรงเรียนเรียนที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟใช่ไหมก็จะมีให้น้องเนี่ยไปดูระบบ โยกนู่นโยกนี่อย่างรถไฟโบราณครับอายุ100 กว่าปีมีเสาส่งโทรเลขด้วยครับน้องอันสมัย100 กว่าปีก่อนเนี่ย เขาส่งอาณัติสัญญาณของรถไฟได้ด้วยเสาโทรเลขนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีมี AI มีอะไรเข้ามาหมดแล้วมีเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้น้องอันเคยขับรถผ่านซอยวุฒากาศมาที่มุ่งหน้าไปจอมทองน้องอันจะเห็นอันนึงมันเป็นรางรถไฟครับ แล้วถ้าน้องโชคร้ายนะครับน้องจะเจอเสากั้นรางรถไฟเนี่ยมันติ้ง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 แล้วมาบังทางรถยนต์ของน้องครับซึ่งเสากั้นเนี่ยมันจะมีระบบเซ็นเซอร์เพื่อเช็คว่ารถไฟเนี่ยจะวิ่งผ่านรางตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วเสากั้นก็ลงแบบขวางทางรถยนต์ครับไม่ให้รถผ่านไปได้นะมันก็มีมอไซค์เนี่ยที่ชอบฝ่าเสากั้นพวกนี้ครับมันอยากโดนรถไฟทับตายครับแล้วเขาเรียนอะไรครับวิศวะระบบรางที่หนึ่งเนี่ยก็เรียนวิชา drawing ครับ drawing คืออะไรคือเขียนแบบบนกระดาษแล้วก็บนโปรแกรมโดยใช้ AutoCAD อะไรพวกนี้ครับ SolidWorks เขียนแบบ2มิติ3มิติเรียนพื้นฐานครับฟิสิกส์แลบฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยเคมีแล้วก็แลบเคมีครับคณิตศาสตร์วิศวกรรมเรียนพวกวิชาวัสดุด้วยกลศาสตร์มีเขียนโค้ด Python อะไรเงี้ยเบื้องต้นแล้วทีนี้เนี่ยเรียนวิศวะระบบรางเนี่ยมีมหาลัยไหนบ้างที่แรกคือสจรครับหรือลาดกระบังที่ที่2คือมก.ครับเกษตรศาสตร์แล้วก็มีราชมงคล2ที่ครับที่ธัญบุรีกับราชมงคลอีสานม.เอกชนก็มีศรีปทุมครับกับหอการค้ามีแค่นี้เองครับเทอร์โมไดนามิกด้วยการถ่ายเทความร้อนของไหลพวกนี้ครับกลศาสตร์ของไหลกลศาสตร์วัสดุต้องเรียนวิศวะไฟฟ้าด้วยเพราะว่ารถไฟเนี่ยมันมีระบบไฟฟ้าวิธีการผลิตพวกนี้ด้วยการเขียนแบบเครื่องกลแล้วก็ระบบควบคุมอัตโนมัติครับพวกระบบ CNC อย่างเงี้ยสมมติน้องจะเจียล้อรถไฟใช่ไหม เวลารถไฟวิ่งไปเนี่ยมันจะเกิดการผุกร่อนครับล้อสึกครับ น้องก็เอาล้อรถไฟเนี่ยมาเจียนะครับโดยใช้ระบบ CNC ได้เจียครับ สวัสดีครับน้องซันน้องซันซื้อหุ้นหรือยังครับ หุ้นที่พี่ใบไปเนี่ย มันราคามันไม่ลงครับน้องซัน หมายความว่าถ้าน้องซื้อได้ยังทันนะครับ <laughs> หุ้นที่พี่ใบน้องไป3ตัวเดี๋ยวมันบวกทั้ง3ตัวเลยครับ มันแปลว่าคนฉลาดเนี่ยกำลังซื้ออยู่ครับ ในขณะที่หุ้นเนี่ยตก20จุดนะครับหุ้นที่พี่ใบเนี่ยมันบวกครับน้อง มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่ามันหุ้นพวกนี้แข็งแกร่งกว่าตลาดสิ วิชา heat transfer แล้วก็เรียนพวกวิชาทำความเย็นและการปรับอากาศครับ ต้องบอกว่าสาขาวิศวะระบบรางเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ เป็นสาขาหนึ่งของคณะวิศวะเครื่องกลครับ หมายความว่าน้องเนี่ยต้องเรียนเหมือนคนเรียนวิศวะเครื่องกลเนี่ยเรียนวิชาเดียวกันหมดเลยครับประมาณ 75% ครับ แล้วมันจะเป็นวิชาระบบรางในอีก 25% ที่เหลือครับตอนปี 3 ปี 4 ครับ ซึ่งคนจบวิศวะระบบรางเนี่ยสามารถสอบใบกวของเครื่องกลได้นะครับ แล้วก็ทำงานที่คนจบวิศวะเครื่องกลทำได้เหมือนกันครับน้องบีม รักพี่ <laughs> วิศวะโรงจักรผลิตกำลังครับมีวิชาพวกนี้ด้วย พอจบปี 3ใช่ไหมซัมเมอร์ก็ต้องไปฝึกงานครับ อาจจะไปฝึกงานการรถไฟไทยอย่างเงี้ย หรือ Airport Link อย่างงี้ก็ได้ หรือ BTS BEM MRT ได้หมดเลยครับ บริษัทพวกซีเมนต์พวกนี้ครับ พอเป็นวิชาเฉพาะทางเนี่ยปี 3เนี่ยมันก็จะมีวิศวะขนส่งทางรางครับ เรียนเรื่องการ transport รางรถไฟทำงานยังไง ระบบอาณัติสัญญาณของรถไฟฟ้าเป็นไงบ้าง พลศาสตร์ ยานพาหนะ ทำไมเราต้องเรียนพลศาสตร์ด้วยครับ กฎของนิวตันมีกี่ข้อครับน้องดีดอล มีกี่ข้อครับน้องบีมห้ามลัดคิว <laughs> ห้ามใช้ความเป็นแอดมินเนี่ยลัดคิวคนอื่นครับ กฎของนิวตันเนี่ยมี3ข้อใช่ไหมครับ ข้อแรกคืออะไรครับ กฎความเฉื่อยครับซิกมา F เท่ากับ0นะ <laughs> วัตถุเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวในแนวเส้นตรงครับด้วยความเร็วคงที่นะครับ จนกว่าจะมีแรงภายนอกมากระทำครับ <laughs> เช่นแก้วน้ำที่วางไว้เฉยๆครับ ถ้าไม่มีอะไรมากระทบต่อมันเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ กฎข้อที่2ของนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ ma ครับ คือกฎการเคลื่อนที่ครับ F เนี่ยคือแรงครับมีหน่วยเป็นนิวตัน M คือมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมครับ A คือความเร่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง <laughs> คือผลรวมแรงกระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเปลี่ยนการเคลื่อนที่ครับโดยความเร่งในทิศทางเดียวกับแรงที่กระทำมาครับ เช่นเราเนี่ยออกแรงเตะฟุตบอลใช่ไหมครับฟุตบอลก็เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่เราเตะไปครับเนื่องจากมีความเร่งเนี่ยออกมาจากเท้าที่เราเตะออกไป และกฎข้อสุดท้ายของนิวตันเนี่ยคือ action เท่ากับ reaction ครับเช่นเราเอามือเนี่ย กำหมัดไปชกหน้าคนเนี่ย คนที่โดนเราชกหน้าเนี่ยก็เจ็บหน้านะครับแต่มือที่เราใช้ชกมันเนี่ยก็เจ็บมือครับ นี่คือ action เท่ากับ reaction ครับ น้องอ่านเนี่ยปวดหัวแน่นอนครับเพราะน้องอ่านเนี่ยเรียนวิชาพวกนี้ทุกวัน พลศาสตร์อะไรพวกนี้ครับ พลศาสตร์กลศาสตร์ครับ กลศาสตร์เนี่ยมันมีกลศาสตร์ของไหลกับกลศาสตร์ของแข็งด้วยครับ น้องอั๋นเรียนอันไหนบ้างครับ น้องอั๋นเรียนวิชากลศาสตร์ของแข็งไหม กลศาสตร์ของแข็งมันมีของแข็งก็แบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ไม่อยากลงลึก <laughs> เขาสอนเรื่องพวกนี้ด้วยครับวิศวะรถไฟครับเหมือนคนเรียนวิศวะเครื่องกลเลยครับ แล้วมีวิชาอะไรอีก <laughs> วิศวะรางรถไฟความเร็วสูงครับน้อง ซ่อมบำรุงรางรถไฟยังไงครับแล้วปี 4ก็เป็นพวก โปรเจกต์จบครับ แล้วก็วิศวะระบบรางเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างคือบางทีน้องได้ไปฝึกงานต่างประเทศครับ ไปดูรู้ว่ารถไฟชินกังเซ็นของญี่ปุ่นเนี่ยมันทำงานยังไงครับ เขา maintenance รางยังไงครับ น้องอาจจะได้ไปเที่ยวเวียดนามเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวยุโรปพวกนี้ครับน้อง ขอบคุณครับน้องเจมส์ ไม่เหมือนวิศวะอื่นนะครับที่ฝึกงานแต่ในประเทศไทยมันไม่ได้เปิดหูเปิดตาครับน้อง แล้วทีนี้เนี่ยมันมี5อาชีพนี้ครับที่คนจบวิศวะรถไฟได้ชอบไปทำครับ เป็นวิศวกร Rolling Stock Engineer ครับหรือวิศวกรระบบรถไฟฟ้า อาชีพนี้ทำอะไรครับคือ ในรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีตู้รถใช่ไหมกับล้อรถครับน้องก็ maintenance สองอันนี้ครับ ถ้าตู้เนี่ยมันบิดมันเบี้ยวน้องก็ต้องไปเคาะครับหรือล้อเนี่ย <laughs> ล้อรถไฟฟ้า BTS สึกเนี่ยน้องก็ต้องเอาเครื่องจักร CNC เนี่ย ไป กลึงมันอย่างนี้ครับน้องทำให้มันเข้าที่ ไปเจียล้อรถอย่างเงี้ย อาชีพที่สองคือวิศวะรางรถไฟครับคือน้องซ่อมรางอย่างเดียวเลยครับ เหมือนพี่เคนธีรเดชในหนังเรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอครับ วิศวกรระบบรางครับน้องอาจจะต้องเดินเป็นกิโลเพื่อดูว่า สำรวจโครงสร้างรางครับว่ารางตรงไหนสึกนะครับจะได้ซ่อมครับน้อง รวมถึงสะพานอะไรพวกนี้ด้วยครับทางวิ่งรถไฟครับ น้องก็ไปสมัครงานการรถไฟแห่งประเทศไทย <laughs> หรือชิโนไทยครับสเตคอน หรือว่าบริษัทเสือดำการรับเหมา <laughs> ที่น้องอั๋นอยากทำ แล้วก็ <laughs> วิศวะระบบสัญญาณไฟครับ หลายคนไม่รู้ครับว่ารถไฟฟ้าหรือรถไฟเนี่ยมันมีระบบ อาณัติสัญญาณด้วยครับคือเขาใช้ระบบเซ็นเซอร์ครับ เราใช้เซ็นเซอร์ในรถไฟเพื่ออะไรครับเพื่อ detect ว่ารถไฟตอนนี้เนี่ยมันอยู่จุดไหนครับ ออกแบบโลจิสติกครับ เช่นรถไฟฟ้าเนี่ย ขบวนรถไฟเนี่ยมันพอหรือเปล่าครับตอนชั่วโมงเร่งด่วนครับ เราจะต้องเสริมขบวนรถไฟฟ้าเข้าไปเพิ่มหรือเปล่า รวมถึงพวกสัญญาณความปลอดภัยครับเช่นถ้ามีคนเนี่ย มานอนเล่นตรงลานรถไฟเนี่ย <laughs> ตอนที่รถไฟกำลังจะวิ่งมาทับเนี่ย มันก็มีเซ็นเซอร์ครับ แต่มันไม่มีเซ็นเซอร์ detect ตรงราง <laughs> เซ็นเซอร์ที่ detect รถไฟว่าวิ่งไปตรงไหนเนี่ยมันอยู่สูงกว่าตรงนั้นครับ มันจะไม่เห็นคนที่นอนอยู่ <laughs> เป็นน้องน้องจะทำไงครับหักหลบเหรอ ทีนี้เนี่ยรถไฟเนี่ยมันตกรางได้ยังไงครับ ถ้าตามหลักการของวิศวะแล้วเนี่ยคือว่า ถ้าน้องเนี่ยเร่งความเร็วรถไฟเนี่ย ที่เร็วกว่าที่กำหนดเนี่ย ไปเยอะๆเนี่ย ล้อของรถไฟเนี่ยมันจะส่ายนะครับเวลาล้อส่ายเนี่ยมันก็จะตกรางสิครับ อีกเหตุผลหนึ่งคือรางสึกครับไม่ได้ maintenance ครับหรือมีเอาอะไรมาขวางรางรถไฟครับ น้องก็ไปสมัครงานพวกบริษัทซีเมนส์ครับฮิตาชิเรลเนี่ย CRRC Corporation ครับระบบอาณัติสัญญาณ หรือถ้าน้องอั๋นจบวิศวะไฟฟ้าใช่ไหม ก็จะไปเป็นวิศวกรไฟฟ้าระบบรางได้ครับ พวก รถไฟฟ้าเนี่ยมันมีระบบไฟฟ้าใช่ไหมระบบจ่ายพลังงานให้รถไฟฟ้า ทำไมรถไฟฟ้าต้องหยุดตรง สถานีสะพานตากสินด้วยครับน้องอั๋น <laughs> เพราะอะไรครับ มีใครรู้บ้างครับทำไมรถไฟฟ้าต้องจอดตรงสถานีตากสินครับ ก่อนที่จะข้ามไปฝั่งนู้นน่ะฝั่งธนน่ะ น้องต้องเรียน วิศวะระบบรางครับเพื่อหาคำตอบ นี่แหละครับ หรือจะเป็นวิศวะซ่อมบำรุงก็ได้ครับเป็น maintenance engineer ครับ หรือบางคนไปเขียนซอฟต์แวร์ให้รถไฟครับ หรือซอฟต์แวร์ระบบราง ปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัติหมดแล้วครับแค่มีวิศวกรเนี่ยนั่งคุมไปนะครับ แล้วให้รถเนี่ยมันวิ่งตามที่เราเขียนโปรแกรมมาไว้ครับ ถ้ามันทำงานขัดข้องเนี่ยวิศวกรเนี่ยที่คุมรถไฟอัตโนมัติเนี่ยก็ต้องซ่อมนะครับ หรือเราจะเป็น project manager ในโครงการรถไฟฟ้าก็ได้ครับ โปรเจกต์เนี่ยจะมีความระยะเวลาหลักเดือนหรือหลักปีครับ หรือจะไปวางแผนโลจิสติกก็ได้ และนี่คือทั้งหมดครับ